เรื่องสั้นวันคริสต์มาส คู่ของเจไดและโอเล่ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส สองหนุ่มเพื่อนรักได้นัดกันมาเพื่อฉลองวันสำคัญนี้ที่ลานหน้าห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ พร้อมกับแสงไฟหลากสี ดูสวยงามยิ่งนัก ทำไมยังไม่มาอีกนะ โอเล่จ้องมองไปยังทางเดิน พร้อมกันนั้นก็ดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือ วันนี้เขานัดเพื่อนสนิทไว้เพื่อมาฉลองวันคริสต์มาส จ๊ะเอ๋ เจไดส่งเสียงมาจากข้างหลัง พร้อมกับเอามือทั้งสองข้างกอดไหล่เพื่อนเอาไว้ ไอ้เหี้ยเจได มึงเล่นเหี้ยอะไรวะ ตกใจหมด โอเล่ดุให้ พร้อมกับทำหน้าตกอกตกใจ อ้าว กูก็นึกว่ามึงชอบซะอีก เห็นมึงชอบให้กูกอดเล่นตลอด เจไดเอ่ย พร้อมกับมองหน้าเพื่อนที่ตอนนี้เริ่มมีสีแดงเรื่อ เนื่องจากความอาย บ้าแล้ว ไม่ใช่แบบนั้นโว้ย มึงต่างหากที่ชอบมากอดกูเอง อ้าวเหรอ กูนึกว่ามึงชอบซะอีก เห็นทำหน้าเคลิ้มตลอดเวลา ที่ถูกกูแตะเนื้อต้องตัวมึงอ่ะ <laughs> เจไดขำยกใหญ่จนทำให้เพื่อนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเริ่มหมั่นไส้ อย่ามาโมเม วันนี้มึงมาสาย มึงต้องโดนทำโทษ กูขอโทษพอดีติดธุระ ตลอดเลยมึงอ่ะ เออ ก็ได้ กูยอมให้ทำโทษอ่ะ ว่าแล้วเจไดก็เอียงแก้มป่องๆไปให้ ไม่เอาโว้ย เล่นเป็นเด็กๆไปได้ โอเล่เอ่ยพร้อมกับทำหน้าเหลือหลาเพราะความเขินอาย ถ้างั้นกูทำเอง ว่าแล้วเจไดก็เปลี่ยนท่าที โน้มใบหน้าเข้าไปหอมแก้มเพื่อนรักฟอดใหญ่ ไอ้เจไดมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอเล่ว่าพร้อมกับเอามือไปจับที่แก้มนุ่มของตัวเอง หอมชื่นใจจัง ไอ้เจ้าเล่ กูไม่คุยกับมึงแล้ว โอเล่ทำหน้างอและจะเดินหนี มึงจะหนีกูไปไหนมานี่เลย เจไดว่าแล้วก็รีบเดินเข้าไปกอดเพื่อนจากด้านหลัง เฮ้ย ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ มึงไม่เห็นหรอคนเยอะแยะ กูอายเขา โอเล่ว่าพร้อมกับมองไปรอบตัว ตอนนี้คนที่ลานหน้าห้างต่างก็เริ่มหันมามองคนทั้งสองแล้ว ไม่ปล่อย จนกว่ามึงจะหายงอนกู กูไม่ได้งอนโว้ย ถ้างั้นมึงจะเดินหนีทำไมอ่ะ เจไดว่าพร้อมกับเอียงหน้าเข้าไปใกล้ๆ จนริมฝีปากห่างจากแก้มขาวนั่นเพียงเล็กน้อย กูอะไรหึ กูเขินโว้ย โอเล่พูดเสียงดังจนคนแถวนั้นหันมามอง พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว แล้วมึงอ่ะจะปล่อยกูได้ยัง โอเค โอเค ปล่อยก็ปล่อย ถ้างั้นไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน โอเล่บอกพลางชี้มือไปที่ซุ้มประตูที่ถูกตกแต่งด้วยไฟหลากสี ดูสวยงามมากในค่ำคืนแห่งวันคริสต์มาสนี้ มึงไปรอกูตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวกูมา อย่านานนะ ว่าแล้วทั้งสองก็แยกกันไป ตอนนี้โอเล่กำลังสนุกกับการถ่ายภาพ โดยไม่ได้สนใจเพื่อนว่าจะมาตอนไหนเลยแม้แต่น้อย โอเล่ เสียงเรียกทำให้โอเล่ต้องหันไปมอง เขาเห็นเจไดยืนยิ้มพร้อมกับอุ้มตุ๊กตาหมีตัวใหญ่มาด้วย มึงไปเอาตุ๊กตาหมีมาจากไหนวะ ที่กูมาช้าเพราะไปเอาไอ้นี่ไง มึงจะเอาไปให้สาวที่ไหนหรอ เปล่า กูไม่ได้เอาไปให้สาวที่ไหนหรอก แล้วมึงจะเอาไปให้ใครล่ะถ้างั้น เอามาให้มึงไง เอามาให้กู โอเล่ชี้นิ้วมาที่ตัวเอง พลางทำหน้าเหลอหลา ใช่แล้ว กูตั้งใจเอามาให้มึง ร้อยวันพันปี ไม่เห็นมึงเคยให้อะไรกูเลย ก็วันนี้เป็นวันพิเศษไง Merry Christmas and can you be my boyfriend? I love you. เจไดนั่งคุกเข่าพร้อมกับยื่นตุ๊กตาหมีให้ โอเล่ถึงกับอึ้งไม่คิดว่าเจไดจะกล้าขนาดนี้ เขายอมรับว่าแอบคิดกับเจไดมากเกินกว่าเพื่อนมานานแล้ว ไม่คิดฝันเลยว่าเจไดก็ใจตรงกันกับเขา แน่นอนเขาไม่รีรอที่จะตอบตกลง อืม โอเค I love you too. โอเล่เดินเข้าไปรับตุ๊กตาหมีมากอดไว้ พร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ขี้แยจังแฟนกู เจไดลุกขึ้นมาพร้อมกับใช้มือปาดคราบน้ำตาออกให้เบาๆ ก็มันซึ้งอ่ะ โอเล่ตอบพร้อมกับสะอื้นอย่างกับเด็ก ไม่ร้องนะครับคนดี เจไดว่าแล้วก็เอาตุ๊กตาหมีจากคนตัวเล็กวางไว้ที่พื้น แล้วเข้าไปสวมกอดแทน ผู้คนที่กำลังมองดูคนทั้งสอง ต่างก็ปรบมือโห่ร้องแสดงความยินดีด้วย ท่ามกลางไฟแสงสีในวันคริสต์มาสนี้